เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะครับ อัปเดตนะฮะประกาศใหญ่เลยนะสำหรับ Tomorrow Update นะครับ มีสารจากผู้พัฒนานะครับมาให้แล้วนะครับผมเนาะก็เบื้องต้นเนี่ยนะครับเราจะดูในส่วนของคลิปวิดีโอนะครับไปนะครับ แต่วันนี้นะในส่วนของประกาศอัปเดตใหญ่นะครับเป็นสารเนี่ยออกมาแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกเจาะลึกเลยนะก่อนที่อัปเดตจริงจะมานะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะนะครับอ่ะอันดับแรกเลยนะครับ ก็ต้องนะเดี๋ยวผมขอข้ามวิดีโอไปเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าวิดีโอเราดูกันไปแล้วเนาะข้อความค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านแบบรวบๆสรุปสรุปให้ฟังเนาะนะครับเพราะว่าผมเองก็ดูมารอบนึงแล้วนะครับอ่ะเอาเรื่องแรกก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องแรกเนี่ยเป็นในเรื่องของโฟกัสนะครับในการฟาร์มเนาะยิ่งฟาร์มได้ง่ายขึ้นนะโดยนะครับใช้ในส่วนของโชคลาภจากอเมเลียนะครับก็คือใช้พลังงานห้าร้อยหน่วยนะครับแรกของวันนะนะครับเราก็แบ่งให้ดีนะว่าเราจะไปลงอะไรเนี่ยโกเลมมังกรหรือว่าจะไปฟาร์มอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อรับโอกาส drop item ตำนานที่เพิ่มขึ้นถึงห้าเท่านะครับอ่ะจาก dungeon ไคลอนแล้วก็รอยแยกปัตตภีนะครับอันนี้เพื่อนๆสามารถนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูว่าหนึ่งในหนึ่งวันนะวันแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มนะครับโกเลมให้ดูแล้ววันที่สองเนี่ยผมอาจจะไปลงในส่วนของรอยแยกปัตตภีนะครับอ่าในช่วงเนี้ยก็เรียกว่านะครับจะ drop item หายากนะครับ drop ของที่แบบว่าค่อนข้างดีเลยเพื่อนๆ drop จะไม่ drop rune นะจะไม่ drop rune ขาวไม่ drop scroll ไม่ drop สัญลักษณ์ rune อะไรประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกว่าเราจะได้ rune ตำนานนะถ้าคิดเป็น rune นะครับอยู่ที่ ยี่สิบสอง ชิ้นนะต่อพลังงานห้าร้อยหน่วยนะครับในหนึ่งวันแรกอ่ะอันนี้คือเรื่องแรกนะเรื่องที่สองนะครับปรับปรุงหลุมมิติครั้งใหญ่นะครับอัตราการ drop rune โบราณอัญมณีแล้วก็หินลับเนี่ยจะเพิ่มอย่างมากนะครับของเก่าเนี่ยเราจะได้ในเรื่องของอะไรพวก rune ฟ้าอะไรพวกเนี้ยนะเขาก็จะเอาเป็นม่วงกับส้มแล้วนะฮะแล้วก็ Energy เมื่อก่อนเนี่ยนะครับสองชั่วโมงเราจะเก็บได้หนึ่งหน่วยถูกไหมสองชั่วโมงได้หนึ่งอันนะครับเก็บได้หนึ่งร้อยถ้าเกิดว่าใครที่สร้างรูปปั้นทำอะไรแล้วแต่เนี่ยจนครบจนเติมแพ็คอะไรทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะครับแต่อันเนี้ยเขาจะปรับให้จากหนึ่งร้อยหน่วยพื้นฐานนะเป็น หนึ่งพัน หน่วยแล้วก็ในหนึ่งหน่วยนะครับในหนึ่งจี้เนี่ยจะเด้งจากสองชั่วโมงเหลือสิบห้านาทีนะครับแล้วก็ปลุก monster นะฮะปลุก monster ขั้นสองเนี่ยเมื่อก่อนเราจะได้อาทิตย์หนึ่งประมาณหนึ่งตัวถูกไหมไม่ถึงสองตัวถ้าเกิดเราไม่รีจี้ไม่กดเพิ่มนะอันนี้นะครับจากหนึ่งตัวไม่ถึงสองตัวเนี่ยจะเป็นเจ็ดตัวเราสามารถทำได้เลยนะครับแล้วก็มีระบบใหม่ส่งกองกำลังนะครับอันนี้คือการฟาร์มออฟไลน์เนาะระบบเนี่ยจะทำการต่อสู้อัตโนมัติแปดชั่วโมงนะครับอ่านะครับโดยที่ไม่นับจากไอตัวห้าร้อยจี้แรกในวันนะเราอาจจะแบ่งแล้วเช้ามาเนี่ยเราอาจจะฟาร์มห้าร้อยจี้ไปก่อนนะครับแล้วก็เล่นนู่นนี่นั่นตี อาร์ ที เอ เล่นกิจกรรมอะไรไปทำไต่หอนะฮะ arena อะไรเรียบร้อยแล้วก่อนที่เราอาจจะแบบไม่มีเวลาหรือว่าเป็นเวลาทำงานเนี่ยนะครับเราอาจจะฟาร์มออฟไลน์แค่แปดชั่วโมงได้อย่างเช่นผมไปทำงานถูกไหมผมมาผมก็อาจจะแบบเช้ามาเนี่ยเกมมันรีห้าทุ่มถูกไหมเราตื่นมาอาบน้ำเนี่ยเราก็ฟาร์มไปเลยห้าร้อยจี้จากนั้นเนี่ยเวลางานเนี่ยนะครับเราก็ฟาร์มแบบอัตโนมัติแปดชั่วโมงเนาะนะครับก็เรียกว่าไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดเกมทิ้งไว้นะ อันนี้คือประหยัดแบตเลย นะครับ ฟาร์มได้ถึงแปด ชั่วโมงด้วยกันแล้วเป็นการส่งกองกำลังนะครับ อ่ะนะคะแนนนะครับ ไม่ใช่คะแนนดิ <laughs> สามารถตั้งเวลานะส่งกองกำลังได้นะครับสองชั่วโมงสี่ชั่วโมงแล้วก็แปดชั่วโมงใครที่แบบว่าอยากจะฟาร์มแค่สองก่อนแล้วก็มา หรือจะเป็นสี่หรือเป็นแปดก็ได้อันนี้สามารถแยกฟาร์มได้นะไม่จำเป็นต้องแปดชั่วโมงรวดเดียวนะครับ ต่อมานะครับผมเนื้อหา พี วี อี เนาะวิหารแห่งความวิบัตินะครับ การต่อสู้ก็จะคล้ายๆกับหลุมมิติเหมือนเหมือนเมื่อก่อนนะฮะก็คือ สร้างทีมห้าตัวนะครับแล้วก็จะมีอยู่ด้วยกันอยู่สาม phase นะก็คือใช้ทั้งหมดสิบห้าตัวในการต่อสู้เนาะจะเป็นของรางวัลใหม่ครับหินขัดเกลานะครับแล้วก็แก่นเวทเนาะนะครับหินขัดเกลาเนี่ยสมมุติว่าเรามี rune ที่ดีอยู่แล้วนะออฟสวยอยู่แล้วแต่ว่าเราบวกมาเนี่ยมันอาจจะออฟจะกระจายเนาะเราสามารถนะใช้หินชนิดนี้นะครับรีที่เป็นค่าใหม่โดยที่ออฟเดิมยังอยู่ได้เนาะแล้วก็ ในส่วนของผลึกแก่นนะครับแล้วก็พลังเวทเนี่ยก็จะเอาไว้ทำ artifact นะครับอ่านี่ค่ะ อันนี้เรียบร้อยเนาะนะครับ อ่ะนะแล้วก็เพิ่มนะครับนี่มีการเพิ่มนะครับไอเทมแบบใหม่หินขัดเกลาแล้วก็ชิ้นส่วนผลึกแก่นนะอันนี้ก็คือ ผลึกแก่นเวทนะครับในวิหารแห่งความวิบัติเนาะที่เขามีให้เราเล่นนะนะครับอันนี้เรายังสามารถหาได้เพิ่มนะหินขัดเกลานะครับ กับไอส่วนของแก่นเวทเนี่ยแก่นเวทก็เอาไว้หลอมนะครับเพื่อเป็นคุณสมบัติของ artifact นะครับสามารถล็อกไว้ได้เนาะนะครับ อ่าแล้วก็ปรับนะครับรางวัลในโหมด พี วี พี ใหม่นะครับในเรื่องของการปรับรางวัลศึกยึดครอง World Arena สงครามข้ามพิภพนะครับแล้วก็ศึก Arena ข้ามเซิร์ฟเนาะเพิ่มไอเทมหินขัดเกลาแล้วก็ผลึกแก่นเวทเข้าไปนะครับ แล้วก็ส่วนอีกอันนึงนะครับเป็นอันสุดท้ายแล้วก็คือในเรื่องของการ summon monster ใหม่เพิ่ม list monster ห้าดาวนะครับธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ไว้ได้นะครับสิบห้าตัวเนาะก็เรียกว่าผู้เล่นใหม่เนี่ย สามารถเลือกมอนที่อยากให้ออกได้มากขึ้นเนาะ นะครับ อ่าแล้วก็สี่ดาวเนี่ยก็สามารถเพิ่มได้ด้วยนะครับผมเนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ อันนี้เพื่อนๆมองเห็นไหม อันนี้จะเป็น dungeon เนาะนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานที่ใช้ด้วยนะครับผมเนาะก็จากเดิมเนี่ยก็จากห้าจะปรับเป็นสี่ หกปรับเป็นห้าเนาะอันนี้ก็ลดลงนะทุกคนนะนะครับนี่ อันนี้ก็ลดลงหนึ่งหน่วยนะครับแล้วก็รอยแยกปัตตภีอะไรพวกนี้เนาะก็จะลดลงสองหน่วยนะครับ อันนี้คือดีเลยนะ แล้วก็พรแห่งโชคลาภนะครับมี ใช้ได้ที่ไหนบ้างเนาะอันแรกก็จะเป็น dungeon ไคลอสนะครับ rune ก็จะมีป้อมยักษ์ถ้ำมังกร Necropolis แล้วก็โถงนะครับแล้วก็มี artifact นะ ป้อมปราการเหล็กโถงพิพากษาแล้วก็รอยแยกเป็นอัญมณีนะครับโอ้โหนี่คือดีเลยนะใครโฟกัส rune ก็ไปฟาร์ม rune ใครโฟกัส artifact ก็ไปฟาร์ม fact นะครับเหลือโฟกัสอัญมณีก็สามารถไปฟาร์มได้นะครับแล้วก็หินลับเนี่ยทั้งทั้งสามอันก็จะมีคิจาราจูแล้วก็ธาตุที่มันเป็นสามหัวสามหัวหลักครับอ่าคิจาราจูนี่แหละแล้วก็มีเพลิงมีน้ำมีลมนะฮะ อันนี้เกาะลอยฟ้านะครับเห็นไหมก็จะมีตรงนี้ด้วยครับพรอเมเลียโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ นี่นะว่าห้าร้อยแล้วใช้ไปเท่าไหร่นะครับ นี่ นะครับในหน้าในหน้าฟาร์มเนี่ยก็จะมีขึ้นไว้ให้ดูนะครับว่าตอนนี้เราเหลืออยู่เท่าไหร่นะนะครับแล้วก็มี energy นะปกติจะมี energy อยู่ อันนี้คือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเนาะนะครับระหว่างต่อสู้ครับผมนี่นะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะเราก็จะเห็นได้ชัดขึ้นนะครับว่าเนี่ยเรามีพอมีในการฟาร์มอยู่นะนะครับอ่า แล้วก็ในเรื่องของหลุมมิตินะครับ หลุมมิติรางวัลหลุมมิติเนาะนะครับ ในดันมิติจู่โจมเลเวลห้าขึ้นไปนะไม่มี drop rune นะครับเกต หายากแล้วนะครับก็คือจะไม่มีสีฟ้าจะมีม่วงกับส้มไปเลยนะครับผม การ recharge นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะก็คือหนึ่งหน่วยเนี่ยสองชั่วโมงถูกไหม ก็คือหนึ่ง จี ได้สอง สองชั่วโมงได้หนึ่ง จี ตอนนี้ก็จะเป็นนะครับ สิบห้านาทีได้หนึ่ง จี นะครับผม แล้วก็ถ้าสร้างรูปปั้นเนี่ยนะก็จะเพิ่มเร็วอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สามารถ ชาร์จพลังงานนะครับหนึ่งหน่วยได้เพียงแค่สิบสองนาทีสามสิบวินะครับผมก็เรียกว่ารีเร็วกว่าเดิมเนาะนะครับประมาณแปดร้อยหน่วยต่อสัปดาห์ เพิ่มความจุจากหนึ่งร้อยไป หนึ่งพัน นะครับเนาะแล้วก็บวกสิบ นะครับจากแล้วก็บวกห้าสิบจากรูปปั้นหนึ่งอันนะครับผมก็จะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับจากนั้นเนี่ย นะครับ หลุมพลังงานนะที่ใช้คริสตัลหนึ่งร้อยยี่สิบเม็ดซื้อนะสิบหน่วยก็จะถูกปรับเป็นห้าสิบหน่วยนะครับก็เหมือน เมื่อก่อนเนี่ยใครที่ซื้อจี้ส้มนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเม็ดได้สิบจี้จะเป็นห้าสิบจี้แล้วนะครับแล้วการต่อสู้เนี่ยนะครับเมื่อก่อนหนึ่งหน่วยตอนนี้ก็จะเป็นห้าเมื่อก่อนหนึ่งจี้ตอนนี้จะเป็นห้าจี้เนาะ ปลุกขั้นสองนะครับเพิ่มรอบในการปลุกให้เร็วกว่าเดิมนะครับอ่าอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็คือหนึ่งหนึ่งอาทิตย์ใครจะทำตัวขั้นสองเนี่ยในอย่างผู้เล่นใหม่เนี่ยน่าจะชอบเลยได้เจ็ดตัวทุกคนนะเยอะมากนะครับ ปรับสมดุลในบอส dungeon มิตินะครับก็เรียกว่าปรับให้ง่ายขึ้นแล้วก็มีระบบส่งกองกำลังเนาะนะครับ นะ ที่ช่วยให้ต่อสู้นะได้แม้แต่ตอนที่พักอยู่ด้วยนะครับ รับของรางวัลได้แม้ไม่ได้เข้าเกมสามารถส่งกองกำลังได้แปดชั่วโมงเนาะ หรือใครที่จะเลือกระยะเวลาสั้นลงสอง สี่ชั่วโมงหรือแปดชั่วโมงก็ได้ครับอันนี้ก็จะเป็นชั่วโมงในการส่งนะครับนี่ ก็จะมีตารางให้ดูประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆนะนะครับเดี๋ยวไว้พวกเนี้ยเดี๋ยวเข้ามาผมมาเจาะลึกให้อีกรอบนึงนะครับ อ่าวิธีส่งกองกำลังนะครับอันแรกก็ไปส่งที่ประตูมิตินะครับนี่ ก็จะมีแบบใหม่ขึ้นมาให้นะนะครับเขาจะเรียกว่า scout นะ scout pattern นะครับ นี่เราก็เลือกส่งกองกำลังนะครับอันนี้เราสามารถเลือกได้เลยนะนะครับขั้นตอนการเลือกว่าเนี่ยเราจะไปฟาร์ม golem เนี่ยแบบออฟไลน์เนี่ยเราจะฟาร์มเท่าไหร่นะครับโอ้โหแล้วคุณดูดิ <laughs> สองชั่วโมงละห้าสิบโอ้โหประหยัดมากเลยนะนะครับอันนี้คือดีจัดเลยนะ นี่ครับแปดชั่วโมงเนี่ยถ้า dungeon ขับรถแปดชั่วโมงใช้พลังงานห้าร้อยเนาะนะครับสี่ชั่วโมงใช้สองร้อยห้าสิบ สองชั่วโมงใช้หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้อยแยกจู่โจมนะก็คือสามหัวเนี่ยใช้แค่สี่ร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็สอง สอง ห้าแล้วก็หนึ่ง หนึ่ง สามถ้าเป็น dungeon ร้อยแยกใช้อยู่สามร้อยห้าสิบแล้วก็พลังงานอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วก็พลังงานอีก แปดสิบแปดหน่วยโอ้โหถือว่าฟาร์มได้ ดีมากๆนะครับจากนั้นเนี่ยความจุของพลังงานนั้นนะครับจะปรับเป็นสามร้อยต่อห้าร้อยหน่วยเนาะเพื่อรองรับนะครับการส่ง ได้อย่างต่อเนื่องนะครับนี่ก็จะมีแบบนี้ขึ้นบอกด้วยนะเพื่อนๆนะ อ่ะนะครับมาดูการผลลัพธ์ในการส่งกองกำลังกันนะครับนี่ ก็จะคล้ายๆกับอะไรคล้ายๆกับไอตัว อะไรนะที่เราไปตีกันอะ ที่เป็นเป็นบอสอะ เออเดี๋ยวผมพาไปดูผมจำชื่อไม่ได้นะนั่นแหละคล้ายๆกันเลยไหมมีรูนมี ของต่างๆนะอันนี้คือแบบอุ้ยดีจัดเลยทุกคนนะนะครับ พื้นที่ส่งกองกำลังได้ก็จะมีป้อมยักษ์มังกรเนโคนะครับหรือว่าจะเป็นอสูรเนาะนะครับหรือว่าจะเป็นสามหัวก็ได้เหมือนกัน อืม อันนี้คือดีมากทุกคนนะนี่นะครับแล้วก็เพิ่มวิหารแห่งความวิบัติขึ้นมาตรงนี้ครับผมนะ นี่ครับแล้วก็จะมีนี่นะครับบอสให้เราได้สู้กัน เดี๋ยวนี้เข้ามาแล้วเดี๋ยวผมมาทำไกด์ให้ทีเนาะสำหรับทีมที่เอาไปลงนะครับ ก็หลังอัปเดตคิดว่าน่าจะมาเลยเนาะนะครับก็จัดสามทีมนะ monster นะครับห้าตัวด้วยกันนี่ก็จะมีสาม phase เนาะ นี่ครับให้เราได้จัดทีมขึ้นไป phase หนึ่ง phase สอง phase สามครับผม ตายก็ใช้เพชรชุบได้ด้วยนะทุกคนนะอันนี้คือข้อดีเลยนะครับ นี่ก็จะมี skill ต่างๆ skill ผมข้ามไปเลยแล้วกันเนาะนะฮะอันนี้เราน่าจะ ไม่ค่อยสนใจเราสนใจทีมที่ลงดีกว่าว่าทีมไหนใช้อะไรลงแล้วก็ผ่านยังไงง่ายที่สุดนะครับ วิหารแห่งความวิบัติเนาะนะครับก็จะมีคะแนนเนาะ สามแสนห้าแสนเจ็ดแสนแล้วก็หนึ่งล้านนะครับ คือตรงเนี้ยเพื่อนๆจะได้นะครับในส่วนผลึกอะเหมือนกันเลยก็คือยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบนะครับแล้วก็คิดตันเนี่ยก็จะเป็นห้าสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อยเนาะ นะครับอันนี้มีรางวัลอันดับด้วยนะนะครับอ่ะ รางวัลอันดับก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่ะต่อมาไอเทมขัดเกลานี่อย่างที่บอกนะก็คือเก็บค่าเดิมไว้นะครับแต่สุ่มให้สุ่มใหม่ เดี๋ยวคอนเทนต์นี้มาแล้วเดี๋ยวผมมาสุ่มให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวมาทำคลิปเนาะแล้วก็ทั้งเสริม artifact ด้วยนะครับ คือเราได้ artifact สมมุติว่าผมได้ speed อันที่มันเป็นแรงนำ speed สักประมาณลงสักสามค่านี้ผมก็ล็อกไว้แล้วก็รีค่าที่เหลือครับที่ต้องการนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ดีทำให้ artifact เรามันสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นแล้วก็ต้องสายมากขึ้นเนาะนะครับแต่เสียอาจจะเสียเวลาทำหน่อยนะครับ ประมาณนี้เลยนะแล้วก็มีจำนวนที่ล็อกด้วยนะถ้าเกิดว่าคุณล็อกเนี่ยนะครับศูนย์เนี่ยคุณจะเสียแค่สิบ แล้วก็หนึ่งเนี่ยเสียยี่สิบแต่ถ้าเกิดคุณล็อกสองอันเนี่ยจะเสียสี่สิบแล้วก็ถ้าล็อกสามอันเนี่ยก็คือแบบจะเสียค่อนข้างเยอะหนึ่งร้อยนะครับ อ่าเพิ่มรางวัล พี วี พี นะครับในสงครามเนาะ โอ้อันนี้คือดีมากเลยครับ ตาประทับกิวนะครับจากเดิมเนี่ยอย่างพันแปดเพิ่มเป็นสี่พันเลยนะทุกคนนะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้คือคนที่เข้าทัวร์นาเมนต์เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่จบสามแดงเนี่ยนะครับจากพันสองก็จะเป็นพันหกนะครับแล้วก็เก้าร้อยเนี่ยจะเป็นพันสองฉะนั้นเนี่ย ใครที่ ตีชิวๆอยู่ผมว่าน่าจะต้องหากิวจริงจังหรือต้องทำกิวจริงจังแล้วแหละ <laughs> คุณดูของรางวัลดินะฮะ ผ่านรอบสองพันสองเป็นสองพันพันหกเป็นสองพันสี่อะครับอือหือต่างเลยนะต่างจากคนที่ไม่ได้เข้าเลยนะ นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ แล้วก็มีในส่วนของเพิ่มไอเทมนะครับหินขัดเกลานะครับ แก่นพลังเวทและหินขัดเกลาเป็นรางวัล อี พี ด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ก็จะมีให้เนาะ แล้วก็เมื่อจู่โจมนะครับสำเร็จแล้วก็ล้มเหลวด้วยนะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็รางวัลผู้เข้าร่วมศึก arena ข้ามเซิร์ฟเนาะเดิมในสองม้วนนะเปลี่ยนเป็นห้าม้วนนะครับแล้วก็แต้มเกียรติยศหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มเปลี่ยนเป็นสามร้อยไว้นี่ดีเลย ทำให้เราอยากเล่นยิ่งขึ้นนะทุกคนนะนะครับอันนี้ก็จะมีเกรดนะครับ ปรับปรุงรางวัลเวลรีน่าเนาะปรับเหรียญนะเพิ่มรางวัลเหรียญนะครับของเดิมดีจัดเลยนะ เนี่ยเหรียญเราจะได้เยอะขึ้นนะครับจะได้ซื้อของได้เยอะขึ้นแล้วก็จะมีหินขัดเกลากับ แก่นเวทนะครับมาขายด้วยอ่าเดือนหนึ่งซื้อได้สองครั้งแล้วก็ใช้สี่ร้อยเหรียญนะครับแล้วก็สองร้อยเนี่ยซื้อได้สองครั้ง นะครับอ่าอันนี้ก็คือ Monster นะครับ มี list monster มาให้เนาะนะครับ ที่สามารถเพิ่มเข้าในการสุ่มได้ด้วยนี่ ประมาณนี้เลยนะ นะครับ แล้วใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรีบเลยนะ เพราะว่าได้ scroll ด้วยนะครับ แล้วก็ หลังอัปเดตเนี่ยคุณจะได้ในส่วนของ พื้นหลังนะครับ พื้นหลังแบบสวยเลยนะ เนี่ย เนี่ยไอที่ผมบอกเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นี่คล้ายๆตรงนี้เลยทุกคนนะ <laughs> ที่จะส่งออฟไลน์เนี่ยจะอยู่คล้ายๆศึกล่าบอสเลยนะนะครับ ของรางวัลที่ได้เนี่ย เนี่ยเห็นไหมคล้ายๆกันเลยนะเขาน่าจะเอามาแบบคล้ายๆกันนะครับ step นี้ประมาณนี้อ่ะนะครับคลิปนี้มีอัปเดตมาประมาณนี้นะสำหรับอัปเดต Tomorrow นะครับวันนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือใน live stream นะครับแล้วก็ทำอัปเดตเข้ามาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมมาทำคลิปเพิ่มให้วันนี้ลากันไปก่อนนะทุกคนนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ